วันนี้โมเมพาทุกคนมาดูที่ดินสวยๆที่ดินแปลงนี้อยู่ในย่านธุรกิจเลยนี่เริ่มจากตรงนี้เลยค่ะนะคะ เริ่มจากโซฟาตรงนี้นะคะสำหรับตัวหน้ากว้าง ที่ดินแปลงนี้หน้ากว้าง 40 เมตร ลึกนะคะ ลึก 37 เมตรนะคะสำหรับที่ดินนะคะ ที่ดินของเราเนี่ยถมเรียบร้อยแล้วเป็นโฉนดคุดแดงพร้อมโอนแล้วก็ฟรีโอนด้วย อยู่คลอง2ตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ซอยรังสิตนครนายก 17 นะคะ อยู่ห่างจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต 3.8 กิโลทุกคนไม่ไกลเลย ที่ดินหันทางทิศตะวันตกนะคะฟิวเจอร์ก็หันทิศตะวันตก เห็นไหมฟิวเจอร์หันทิศตะวันตก แต่เขารวยนะคะ ซึ่งที่นี่ก็รวยเหมือนกันเนาะที่ดินของเราเนี่ยตอนนี้นะคะปลูกต้นกล้วยนะคะ เรียบร้อยแล้วแล้วก็ถมเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้ากว้าง 40 เมตรก็เริ่มจาก โซฟาตรงนี้นะคะนะแล้วก็ไล่ไปเลยค่ะ ไล่ไปจนถึง ธงสีนะคะสแลมนะคะสแลมที่ตั้งๆอะค่ะนะคะ อยู่ตรงนั้นนะเขตสุดเขตตรงนั้นนะคะ สีแดงๆนั่นเองนะสำหรับที่ดินหน้ากว้าง 40 ลึก 37 นะคะ ราคานะคะอยู่ที่ 6,950,000 บาท ฟรีค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดเลย ราคานี้ถือว่าไม่แพงเนื้อที่ 371 ตารางวานะคะ แล้วถนนหน้าแปลงเป็นถนนคอนกรีตอย่างดีนะคะ กว้างประมาณ 8 เมตร แล้วก็อยู่ซอยโรงเรียนบรรจบรักนะคะ ห่างจากถนนรังสิตนครนายกถึงที่ของเรานะคะ 500 เมตร ไม่ไกลเลย ถ้าใครที่สนใจเอาไว้ทำธุรกิจนะคะกำลังมองหาเล็งหาที่ดินทำธุรกิจ ที่ดินแปลงนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะตรงนู้นก็จะเป็นอันนั้นน่าจะเป็นโรงงานน้ำแข็งเนาะผลิตน้ำแข็งนั่นเองนะคะ เครื่องของความเย็นนะเพราะว่ามีตัว อีแวบนะคะอีแวบตัวเล็กๆทางด้านนู้นเนาะอันน่ะโรงผลิตน้ำแข็งนั่นเองนะคะสำหรับที่ดินของเราอยู่ใกล้ ย่านชุมชนเขาเรียกว่าอยู่ในย่านธุรกิจอะค่ะนะคะทำธุรกิจเนี่ยคือเหมาะมากๆนะสำหรับที่ดินนะคะใครที่มองเห็นนะราคานี้นะถือว่าถูกสุดในย่านนี้แล้วทุกคนและที่ดินเนี่ยพร้อมที่จะปลูกสร้างแล้วนะคะ ถมเรียบร้อยแล้วนะถมมานานแล้วนะสำหรับที่ดินนะคะนู่นนะคะด้านหลังก็จะมีรั้วลวดหนามนะคะรังวัดสอบเขตเรียบร้อยแล้วที่ดินของเราเนี่ยเป็นโฉนดคุดแดงพร้อมโอนแล้วก็ฟรีโอนด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจก็ ทักมาสอบถามโมเมขายที่ดินได้นะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้หรือจะเข้ามาดูที่ดินของเราก็ได้ค่ะ เข้ามาได้ทุกวันเลยนั่นเองนะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ ถ้าใครที่สนใจนะคะ สามารถทักสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับ โมเมขายที่ดินได้นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีจ้า